เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะโอเคเรามาต่อกันที่ข้อ12ครับเขาบอกว่ากำหนดเวกเตอร์ t เป็น1 -2 เวกเตอร์ u เป็น -2 -4 เวกเตอร์ v เป็น0 -2 1และเวกเตอร์ w เป็น -2 4 -5 แล้วเขาให้หาอะไรอ่ะมาดูกัน อ่ะ ข้อแรกเขาให้หา 2t ลบ1ส่วน 2u นะครับ 2t ลบ1ส่วน 2u ก็แทนค่าไปไม่มีอะไร2คูณกับ1 -2 ใช่ไหม ลบกับ1ส่วน2คูณกับเวกเตอร์ u คือ-2 -4ก็เหมือน ไอช่วงตอนทำเมทริกซ์เลยเนอะ อ่ะก็ได้อะไร กระจาย2เข้าไปเป็น2 -4อ่ะแล้วก็นี่ลบ1ส่วน2กระจายเข้าไปเอา1ส่วน2กระจายเข้าไปเป็นลบกับ อ่ะลบ1ส่วน อ่ะข้างล่างเป็นลบ2นะครับ แล้วก็ได้ออกมาเป็น ลบเจอลบเป็นบวก นะได้มาเป็น3ลบเจอลบเป็นบวกได้ออกมาเป็นลบ2โอเคเนอะก็ประมาณนี้ <laughs> ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะเดี๋ยวมาดูกันต่อที่ข้อ 12.2 เลยแล้วกัน เมื่อกี้ เวกเตอร์ u คือ-2 -4 ลบกับ 3t 3คือ1 -2ใช่ไหมt คือ1 -2ใช่ไหมโอเค แล้วเขาถามนิเสธ นิเสธก็นี่ไงได้เท่าไหร่ก็ใส่ลบให้มันจบ โอเค ก็ได้ออกมาเป็น ข้างในลบ ลบ2 -3 -4แล้วก็ลบกับลบ6เป็นบวก6เพราะฉะนั้นข้างในจะเป็นลบ5ใช่ไหม กระจายลบเข้าไปก็เป็น5 -2กระจายลบเข้ามาก็ อะไรอ่ะ2ใช่ไหมเอ้าลบ4บวก6ได้2เจอลบต้องเป็นลบ2สิอ่ะนี่ไงพี่ก็พลาดเหมือนกันเห็นไหมง่ายๆก็พลาดได้เพราะฉะนั้นต้องระวังไม่ได้เซตนะ เมาจริงๆ <laughs> ลบ4บวก6ได้2กระจายลบเข้ามาเป็นลบ2 -5เจอลบเป็น5โอเคเนอะ อ่ะโอเค ไปต่อ 12.3 ครับ อ่ะ 2v บวก 2w อ่ะโอเค ก็นี่ไง เอา v บวก w ก่อนเป็น0ลบ2 1บวก 2w คืออะไร อ่ะพี่เอา2คูณเข้าไปเลยนะเป็นลบ4 8ลบ10โอเคนะ อ่ะโอเคเรียบร้อย อ่ะก็เป็น2คูณกับอะไร0ลบ4เป็นลบ4ลบ2บวก8เป็น6 1บวกลบ10เป็นลบ9อ่ะ ได้มาเป็นเอา2คูณเข้าไปเลยลบ8 12ลบ18โอเคเนอะอ่ะจบแล้วเห็นไหม ก็ยังไม่มีอะไรอยู่ดีอ่ะนิเสธของเจ้านี่ อ่ะโอเค มันก็คือลบ1ส่วน2คูณกับ 3v ลบ w ใช่ไหม อ่ะเรามาหา 3v ลบ w กันก่อน อ่ะ 3v อ่ะ v เมื่อกี้คืออันนี้ก็3คูณเข้าไปเลยนะเป็น0ลบ6 3นะแล้วก็ลบกับ w คือเจ้านี่แต่ว่าหาร2ด้วย <laughs> ก็ขี้เกียจเปิดไปดูหาร2เอา โอเคเนอะ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ ก็เป็นลบ1ส่วน2คูณกับอะไร0ลบกับลบ2เป็น2ลบ6ลบ4เป็นลบ10 3ลบกับลบ5เป็น8ลบจะลบเป็นบวกไงโอเค อ่ะอันนี้ก็กระจายเข้าไป ก็ได้เป็นลบ1 5แล้วก็ลบ4เป็นคำตอบสำหรับข้อนี้ นะ <laughs> เห็นไหมก็ยังไม่ค่อยมีอะไรอยู่ดีอ่ะ คำตอบเสร็จหมดแล้วสำหรับข้อ12เห็นไหมแป๊บเดียวเองนะ ก็ ปัญหาก็น่าจะเป็นเรื่องบวกลบคูณหารเลขแหละเมื่อกี้พี่ก็เกือบพลาดเหมือนกันเพราะฉะนั้นดูดีๆทำพวกนี้เยอะๆแล้วมันก็ เมาๆเหมือนเมทริกนั่นแหละเนอะ อ่ะโอเคไป12ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาดูข้อ13ดีกว่าอันเนี้ยพีค นิดนึง มา13บอกว่าไงมาอ่านโจทย์กันนะเขาบอกว่า กำหนดรูปสามเหลี่ยม ABC ให้จุด D และ E เป็นจุดบนด้าน AB และ AC ตามลำดับ ถ้าเวกเตอร์ AD เนี่ยเท่ากับ2ส่วน3คูณกับเวกเตอร์ AB แล้วก็เวกเตอร์ AE เนี่ยเท่ากับ1ส่วน2คูณกับเวกเตอร์ AC และเวกเตอร์ DE เนี่ยเท่ากับ m คูณกับเวกเตอร์ AB บวกกับ n คูณกับเวกเตอร์ BC จงหา m ลบ n อ่ะโอเคโอเค วาดรูปสามเหลี่ยมก่อนอย่างที่พี่บอกการวาดรูปถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญนะเล่าไปแล้วนะ อ่ะมา วาดรูปคร่าวๆก็ได้ไม่ต้องวาดสวย เอาให้พอเห็นนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้นะ อ่ะ พี่กำหนดจุดก่อนอันนี้เป็นจุด A อันนี้เป็น B อันนี้เป็น C แล้วกัน อ่ะ D อยู่บนด้าน AB D อยู่บนด้าน AB อ้าวแล้วอยู่ยังไงอ่ะ AD เป็น2ส่วน3 AB อ่ะบางคนอาจจะ อังงิดตรงนี้ว่ายังไง อ่ะแน่นอน AD เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนมันสั้นกว่า AB อยู่แล้วแต่ว่า มาดูก่อนว่ามันยังไง อ่ะถ้าเขาบอกมา AD เท่ากับ2ส่วน3 AB อย่างเงี้ย ทำอะไรกับมันได้ทำอะไรกับมันได้บ้าง นี่ไงเอา3คูณเป็น3 AD เท่ากับ2 AB ใช่ไหม อยากรู้เป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ก็นี่ไง AD ส่วน2เท่ากับ AB ส่วน3ใช่ไหมล่ะสุดท้ายก็กลับมาคูณไขว้ใช่ปะ เพราะฉะนั้นนี่ไง AB กับ2ก็สลับที่กันก็ได้อะอย่างเงี้ย จริงๆไม่ต้องทำลำบากขนาดนี้ก็ได้จริงๆเดี๋ยวก็มองออกเองแหละ <laughs> เนี่ยจริงๆจะย้าย AB มาตั้งแต่แรกก็ได้ปะ ใช่ไหมล่ะ ก็จบแล้ว AD เป็น2ส่วน AB เป็น3ส่วน อ่ะ พี่ก็บอกว่า D อยู่ประมาณเนี้ย แต่มันแบ่งออกเป็น2ต่อ1โอเคปะเพราะมันมี3ส่วนไง แล้วก็ AE E อยู่นี่ อ่ะแล้วก็แบ่งเป็น1ต่อ1เพราะว่ามันครึ่งหนึ่งอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายโอเค ทีนี้ เขาถาม ให้ DE อยู่ในรูปเนี้ยอ่ะงั้นพี่ว่านะลากเส้นเชื่อม DE ก่อนแล้วค่อยว่ากัน ฟึบ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน อ่ะได้เวกเตอร์ DE แล้วทีนี้จะทำยังไงกับ DE ต่อ พี่ก็บอกว่า DE เนี่ย คือ DA บวก AE อ่ะ แล้ว DA คืออะไรนี่ไง ในเมื่อคุณบอกว่า AD เนี่ยคือ2ส่วน3 AB เนี่ย แสดงว่า DA คืออะไร ลบ2ส่วน3 AB ไงใช่ปะ ก็ใส่ลบให้มันจบแล้ว พี่ก็บอกว่า DA ก็แทนเข้าไปเป็นลบ2ส่วน3 AB อ่ะ ต่อไป AE คือ1ส่วน2 AC ก็แทนเข้าไปนะAC อยู่นี่ ทีนี้ AC เนี่ยมันคืออะไร AB บวก BC ป่ะ เห็นไหมพี่พยายามทำให้ AB เกิด นี่ ใช่ไหม อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะได้อะไร ลบ2ส่วน3 AB บวก1ส่วน2 AB บวก1ส่วน2 BC ใช่ไหม อ่ะ แล้วนี่ไง จบแล้วปะ เนี่ยถ้าดึง A พวกนี้ AB ออกมาเนี่ย นี่ไง BC เกิดตามโจทย์ ใช่ไหม นี่ไงใช่ไหม ก็อันนี้ก็คือ DE ไง เพราะฉะนั้นอะไรเราได้แล้วป่ะ m คือลบ2ส่วน3บวก1ส่วน2ไม่ต้องไปบวกมัน <laughs> แล้วก็ n คือ1ส่วน2ใช่ไหมเขาถาม m ลบ n จะไปบวกมันทำไมสุดท้าย1ส่วน2ก็หายนี่ไง m ลบ n ก็ลบ2ส่วน3บวก1ส่วน2ลบ1ส่วน2ก็ตอบลบ2ส่วน3ไงเห็นไหมจะไปบวกให้เสียเวลาทำไมจบ เห็นไหมโอเค ข้อนี้ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็อย่างที่บอกไม่ต้องไปบวก อ่ะมาไล่ไทม์ไลน์กันใหม่ เขาหา DE นี่ไงก็แตกออกมาเป็น DA บวก AE ใช่ไหม อ่ะ แล้วสิ่งที่เราเห็นน่ะคืออะไร เนี่ยถ้าเราอยากได้ DA ใช่ไหมก็ take ลบเข้าไป ก็ take ลบเข้าไปมันก็คือลบ2ส่วน3 AB ถูกไหม ทีนี้พี่ก็บอกว่า อ่ะ จัดรูป AB บวก BC ซะ เนอะ อ่ะอันนี้ก็จะได้อ่ะ AB โผล่ขึ้นมา BC ก็โผล่ขึ้นมาเนี่ยแล้วสุดท้ายก็ ไล่เรียงกันมาได้ตามนี้ใช่ไหม ก็ AB กับ AB ก็เอามารวมกัน BC กับ BC ก็มารวมกันแล้วก็เนี่ยอย่างที่บอก1ส่วน2เห็นแล้วเดี๋ยวมันเอามาลบกันไม่ต้องบวก เนี่ยสุดท้ายก็ตัดกันไปเห็นปะลบ2ส่วน3โอเค ก็สำหรับข้อ13ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผมโอเคเรียบร้อยครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ครูบอกให้ดูคลิปความรู้นี้ เพื่อนบอกอันนี้ดีคลิปนั้น ที่บ้านบอกดูคลิปเนี้ยด้วยละกัน หนูเลยดูทุกวันเอย